สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 นโยบายระยะเร่งด่วน ควิกวิน ด้านลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนบ้านโคกพยอม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 ตั้งอยู่ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เป็นโรงเรียนขนาดกลาง บริหารงานโดย นางสาวกนกวรรณ บือราเฮง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกพยอม โรงเรียนบ้านโคกพยอม ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ โดยได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพและการมีงานทำให้แก่นักเรียน ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การจักสานกระจูด กิจกรรมที่ 2 การทำผ้ามัดย้อม กิจกรรมที่ 3 การตัดผมชาย รายได้หัวละ 5 บาท และกิจกรรมที่ 4 ปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ โรงเรียนบ้านโคกพยอมได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพมาเป็นระยะเวลา 8 ปี มีสินค้าประเภทของใช้และของตกแต่งบ้าน จากกระจูดและมัดย้อม ซึ่งเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ มาจัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ โดยทางโรงเรียนให้นักเรียนได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด โดยจัดกิจกรรมในวันจันทร์ วันอังคาร และวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา 30 นาที ถึง 15 นาฬิกา 30 นาที นักเรียนจะแยกย้ายกันทำกิจกรรมตามความสนใจในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ส่วนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 นั้น จะเรียนการแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โรงเรียนยังมีผลิตภัณฑ์จำหน่ายที่โรงเรียน หรือจะสั่งจองผ่านทางเฟซบุ๊กของโรงเรียน ชื่อโคกพยอม นราธิวาส โดยมีผลิตภัณฑ์จากกระจูดและผ้ามัดย้อม และยังมีผลิตภัณฑ์ของนักเรียนวางจำหน่ายที่ศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ตำบลโคกเคียน โดยความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน ตั้งอยู่ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส มีผลิตภัณฑ์ของชุมชนวางจำหน่าย เช่น เสื่อกระจูด หมวก น้ำบูดู เรือกอและ และมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายให้เลือกชมเลือกช็อปกันนะคะ